ประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีเผยกรณีขยายเวลา 10 วัน การสมัครประกันสังคมตามมาตรา 40 ของผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ต้องรอการแก้ไขพระราชกฤษฎีกาหลักเกณฑ์ประกันสังคมก่อนค่ะ ตลอดช่วงวันนี้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรี บรรยากาศเต็มไปด้วยกลุ่มผู้สูงอายุที่แห่ทยอยกันมาสมัครผู้ประกันตนตามมาตรา 40 หลังจากที่นายกรัฐมนตรีมีนโยบายให้ขยายเวลา เพราะยังมีประชาชนต้องการสมัครอีกจำนวนมาก ทางด้านนางบุตรภาผันเพ็งประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยว่า ส่วนที่ประชาชนแห่มาสมัครผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ในช่วงนี้ สามารถมาเขียนสมัครไว้ก่อนได้ ซึ่งทางประกันสังคม ขณะนี้ก็กำลังเตรียมหารือกับฝ่ายกฎหมาย เพื่อที่จะขยายเวลารับสมัครเพิ่มอีกจำนวน 10 วัน แต่ก็จะต้องรอให้กระทรวงแรงงานดำเนินการแก้ไขพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบ ประเภทของประโยชน์ทดแทนก่อน ตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคล ซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนปี 2554 โดยจะดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ
การขยายเนี่ยมันจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายนะคะแก้ไขกฎหมายเนี่ยซึ่งมันก็จะมีขั้นตอน หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะอย่างเช่นตั้งแต่เริ่มของเสนอคณะกรรมการประกันสังคมก็คือถ้าเราเรียกสั้นๆก็คือบอร์ดประกันสังคมนะคะก็ต้องให้ความเห็นชอบก่อนว่าเราจะขยาย10วันอันนี้เป็นขั้นตอนของกฎหมายเลยนะคะเมื่อ บอร์ดเห็นชอบแล้วเนี่ยเราก็จะเสนอปลัดผ่านปลัดแล้วก็ผ่านรัฐมนตรีนะคะรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานให้ถ้าเห็นชอบเนี่ยก็จะเสนอรองนายกนะคะซึ่งรองนายกที่คุมเราก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ เมื่อท่านรองนายกเนี่ยเห็นชอบเนี่ยหนังสือก็จะมีหนังสือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยถึงสำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เข้าครม.ครม.ก็ต้องมีมติเห็นชอบ พอมติเห็นชอบของครม.แล้วเนี่ยก็จะส่งร่าง ก็จะต้องส่งอันเนี้ยให้กับกฤษฎีกา คือเป็นหน่วยงานที่ ต้องดูในด้านกฎหมายนะคะพอด้านกฎหมายเนี่ยเสนอเห็นชอบแล้วเนี่ยเห็น ร่างเรียบร้อยแล้วก็ครม.เห็นชอบเนี่ยก็จะต้องเสนอท่านนายกเสนอโปรดเกล้าทูลเกล้าของ ในหลวงต้องโปรดเกล้ามานะคะแล้วถึงจะออกมาเป็นประกาศของราชกฤษฎีกาได้ ตอนนี้คือเท่ากับว่าคนที่อายุเกิน60เนี่ยยังสมัครไม่ได้แต่เนื่องจากว่าพอมีข่าวออกไปนะคะว่า ท่านนายกบอกว่าให้ขยาย10วัน ก็มีประชาชนเข้ามาสมัครก็คิดว่ามีผลเลย10วันนะคะซึ่งมันต้องรอประกาศก่อนถึงจะมีผลว่าซึ่งประกาศนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีประกาศออกเนี่ยนะคะก็จะกำหนดว่าตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดจันทร์เราเนี่ยค่ะก็มีผู้สูงอายุอะค่ะที่อายุเกิน60เนี่ยก็มาสมัครนะคะเราก็เลยใช้วิธีว่า รับใบให้เขียนใบเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนประกาศเนี่ย ว่าให้มีมาสมัครได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ โทรไปตามมาให้มาเขียนมาลงชื่อในใบสมัครอีกทีหนึ่ง